สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ต้องกราบขอนอบน้อมพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญยิ่งค่ะเพราะเราฟังเรื่องของการตอบปัญหาเทวดามาหลายวันแล้วแต่วันนี้ก่อนที่จะไปเรื่องนั้นมีเรื่องสำคัญเพราะว่าเป็นวันอาสาฬหบูชาซึ่งคงจะต้องถามที่มาที่ไปท่านอาจารย์หลักแก้วเพื่อความรู้ค่ะอาจารย์คะสำคัญอะไรยังไงคะ
ก็ วันสำคัญทางพุทธศาสนาก็จะมีอยู่3วัน
ค่ะ ค่ะ
วันพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธก็คือวิสาขบูชา
ค่ะ
นะพระธรรมก็คือวันมาฆบูชาพระสงฆ์ก็คือเนี่ยวันอาสาฬหบูชา
มาฆะค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมมี3วัน
ค่ะ
สำหรับวันอาสาฬหบูชาเนี่ยก็วันเพ็ญเดือน 8วันเพ็ญ
ค่ะ
พระจันทร์เต็มดวง
อืม
ก็คือเรื่องของเรื่องก็คือพระพุทธเจ้าหลังจากที่ตรัสรู้แล้ว
ค่ะ
พระพุทธเจ้าตรัสรู้เดือน 6ใช่ไหม
อืม
หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ บำเพ็ญเพียรอยู่พยายามอยู่ใต้ต้นโพต้นไทรอยู่ประมาณ7 7 7 4 9 7 สัปดาห์
ค่ะ
ประมาณร่วมๆ2 เดือน ก็เลยมานั่งนึกว่าจะไม่โปรดใครแล้วเพราะว่าธรรมะที่พระเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่เนี่ยมันยาก ยากมากที่คนธรรมดาทั่วๆไปจะรู้จะเข้าใจก็มานั่ง จนกระทั่งมีท้าวสหบดีพรหมมาทูลเชิญให้พระพุทธเจ้าเนี่ยเผยแผ่พระพุทธศาสนานี่นั้นแล้วเพราะว่าคนที่ยังเข้าถึงยังมีอยู่ ยังไม่ได้บัวไปทั้งโลก <laughs> ยังพอมีอยู่
ค่ะ
พระเจ้าก็ตกลง พอตกลงเสร็จแล้วก็นึกเอ๊ะจะไปโปรดใคร
อืม
อาจารย์ของพระองค์ท่านก็มรณภาพไปแล้วอาราดาบทอุทกดาบสก็
อ๋อตอนแรก ตั้งใจจะไป
นึกถึงปัญจวัคคีย์
ค่ะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันขึ้นมา
อืม
ก็คือมีอัญญาโกณฑัญญะวัปปะอัสสชิภัททิยะมหานามะอะไรเนี่ย ก็นึกถึงพระปัญจวัคคีย์ก็เลย ก็เสด็จมาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน
ค่ะ
ตามวัดจึง มีอะไร มีกวาง2ตัว แล้วก็จะมีเสมาธรรมจักร
อืม ค่ะ
กวางจะนอนแนบอยู่เสมาธรรมจักรอ่ะ
ค่ะ
ก็คือให้นึกถึงวันอาสาฬหบูชาว่าพระเจ้าเนี่ย แสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันคือป่า
อืม
เนื้อกวางนั่นแหละนะฮะแล้วก็หมุนธรรมจักรครั้งแรก
ป่า ค่ะ
ทีนี้วันเพ็ญเดือน8ก็คือวันที่พระเจ้าเนี่ยมา สั่งสอนปัญจวัคคีย์
ค่ะ
ทีนี้ปัญจวัคคีย์เนี่ยเห็นพระเจ้ามาก็นึกว่าพระเจ้าเนี่ยหมดแล้วหมดไฟแล้วกินอยู่อุดมสมบูรณ์เหลือเกินเนื้อตัวสนเหมือน
จากที่ท่าน ทุกขกิริยาค่ะ
เราอุตส่าห์ลำบากมาด้วยกันเนี่ย
ท่านก็เปลี่ยนเป็นดี
ก็ไม่คิดว่าจะไม่ต้อนรับแล้ว
ค่ะ
แต่พอพระเจ้าเสด็จมาถึงจริงก็ลุกขึ้นจัดน้ำจัดท่าที่พักคือแพ้โดยอัตโนมัติก็ยอมรับพระพุทธเจ้าด้วยตัวเองนั่นก็คือวันเพ็ญเดือน8แล้วที่สำคัญคือวันนี้ก็คือวันที่พระเจ้าทรงแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรธรรมจักรก็คือ
ด้วยตัวของตัวเองค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเวลาจะไปไหนไปด้วยเกวียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้เกวียนมันจะมีล้อเนี่ยเขาเรียกว่าจักรจักรมันแปลว่าหมุนเนี่ย
อ๋อรอนี่จะ ค่ะ
ธรรมะของพระเจ้าก็จะหมุนไปเรื่อยเรื่อยธรรมจักรกับปวัตนสูตรเนี่ยเป็นยังไง
เป็นยังไงคะอาจารย์
ก็คือเขาบอกงี้ พระพุทธเจ้าก็แสดงส่วนที่สุดสองอย่างที่พระเจ้า ปฏิเสธ ก็คือสุขสบายเกินไปดีไหม
สุขสบายไม่ดีค่ะ
ไม่ดีนะลำบากเกินไปก็ไม่ดีภาษาพระก็เรียกกามสุขขันลิกานุโยคคือสุขสบาย
ก็ไม่ดี ค่ะ
คือสบายนี่คือหย่อนไป
ค่ะ
ตึงไปก็ อัตตกิลมัฐานุโยคนี่ก็คือทำตัวลำบากโดยเปล่าประโยชน์จำได้ไหมที่อดจน
ผอมจนเห็นกระดูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาจะทำ
ผอมเลยคนอินเดียสมัยก่อนเนี่ย พอกินจนอ้วนบึกเกินไปก็ไม่ดี
อืม
ต่อมา ก็แสดงมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง ทางสายกลางของพระพุทธเจ้าก็คืออะไร ก็คือสัมมาสังกัปปะสัมมาทิฏฐิสัมมาอะไรวายามะไล่ไปเลยจนสัมมาทิฏฐิเนี่ย8ประการสุดท้ายก็ตบท้ายด้วยอริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐ4ประการ
ค่ะ
ทุกสมุทัยนิโรธมรรค
ค่ะ
เนี่ยธรรมจักรกับปวัตนสูตรเนี่ยก็แปลว่ากงล้อแห่งพระธรรมกำลังขับเคลื่อนไปหมุนไปทั้งโลกวันนั้นเป็นวันแรก
ค่ะ ค่ะ
พอหลังจาก แสดงวันแรกเนี่ยอัญญาโกณฑัญญะได้ก่อน
อืม
คือได้ดวงตาเห็นธรรม
ค่ะ
จึงได้ชื่อเมื่อก่อนชื่อโกธัญญะ
ค่ะ
โกธัญญะอาวุโสถ้าเราดูในรูปเนี่ยจะเห็นว่ามีสีผมสีดอกเหลาขาวที่สุดเพราะอัญญาโกณฑัญญะตอนที่ท่านเป็นหมอดูไปทำนายพระเจ้าว่าจะต้องเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนพระเจ้าเกิด
อ๋อจะท่านจะ หมอดูอ๋อตอนที่พระองค์ท่านประสูติ จำได้ค่ะ อ๋อนั่นแสดงว่าท่านอัญญาก็ตามดูพระองค์ตลอด
ตามมาตลอดเพราะรู้แล้วว่าเนี่ยจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์นี้จะได้เป็นศาสดาค่ะ
โกณฑัญญะ
ค่ะเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวกลับมานะคะ วันนี้สำคัญนะคะอย่าลืมเติมบุญนะคะเป็นวันอาสาฬหบูชาค่ะท่านอาจารย์หลักแก้วเรามาคุยกันต่อถึงท่านอัญญาโกณฑัญญะต่อค่ะ
ก็คือหลังจากที่พระเจ้าแสดงธรรมจบเนี่ย
ค่ะ
อัญญาโกณฑัญญะ ตอบโจทย์ได้พระเจ้าก็รู้แล้วว่าอัญญาโกณฑัญญะเนี่ย บรรลุเป็นพระอรหันต์
อืม
เพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยอัญญาโกณฑัญญะได้ก่อน จึงเรียกอัญญาอัญญาแปลว่าก่อนเขา
อ๋อเข้าใจละ
พออัญญาโกณฑัญญะได้ต่อมาแรมหนึ่งค่ำก็พระวัปปะได้
อืม
พระวัปปะต่อมาแรมสองค่ำพระภัททิยะมหานามะอัสสชิก็ไล่แรมมาแรมหนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ะ
พอครบ5องค์แล้วได้เป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายเลยพระเจ้า ก็แสดงในแรม5 ค่ำ เดือน8ทรงแสดงอนัตตลักขณสูตร
คืออะไรคะแสดงให้ปัญจะเหรอคะ
อนัต ตาไม่มีตัวตน
อ๋อไม่มีตัวตน
ทีนี้พระเจ้าก็บอกว่า
อาจารย์ตรงนี้นี่คือกำลังแสดงพระธรรมให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
พอหลังจากที่แสดงธรรมจบอริยสัจสี่ผ่านไป
อนันตะ ค่ะ ค่ะอ๋ออริยสัจสี่
พอวันสุดท้าย
ค่ะ
เลยพระเจ้าแรม5 ค่ำ
ค่ะ
พระเจ้าก็แสดงอนัตตลักขณะ
อนัตตละ
อนัตตลักขณะ
นะ
อนัตตะก็คืออนัตตานั่นแหละมันไม่มีตัวไม่มีตน
อ๋อความไม่มีตัวตน
เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็ ปัญจวัคคีย์ก็สงสัย ว่าไม่มีตัวตนได้ยังไง
อืม
เขาบอกว่า ธาตุทั้งสี่ มีตัวตนไหม
มีขันธ์ห้าอะไรนี่ใช่ไหม
มีตัวตนไหมขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาไม่มีตัวตน
อ๋อ อืม
เนี่ยแล้วมีทุกข์ไหมมีทุกข์มีทุกข์มันก็ไม่ใช่ของเราแล้วพระเจ้าก็พยายามที่จะแสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีตัวไม่มีตนใช่ไหม
อาจารย์อันนี้เป็นการตอบปัญหาปัญจวัคคีย์เหมือนกันถูกไหมคะถือว่าเป็นพุทธกิจหนึ่งเหมือนกันไหมคะเหมือนกับที่เราเคยเล่ามา 2-3 วัน
ใช่ใช่ อันนี้ต่อหน้าที่แสดงโปรดปัญจ
อ๋อ ค่ะ
วัคคีย์ทั้งห้า
ค่ะ
ไม่มีตัวไม่มีตน
ไม่มีตัวตน
เพราะว่าที่เรามีตัวตนเพราะมันเหมือนรถยนต์ มันมาประกอบกันมีล้อมีเครื่องมีอะไรคนเราก็ประกอบไปด้วย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือว่าธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมันประกอบเข้า
รูปสัญญาสังขาร ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเราก็ไปทุกข์กับมันแล้วก็เวทนา
ไปรู้สึกไปอะไร
สัญญาอะไรเป็นอะไรเงี้ยคือเราไปนั่นรู้สึกพระเจ้าบอกว่าเนี่ยมันเป็นอนัตตาอนัตตลักขณสูตรแล้วก็เทศให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้ฟังกัน
อนัต อนัตตลักขณสูตร อืม
เนี่ยวันนี้วันคือวันอาสาฬหบูชาเพราะเราจะเห็นก็เกิดพระสงฆ์
ค่ะ
องค์แรกหรือรูปแรกขึ้นในโลกนี้
อืม
ก็ครบแล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พอหลังจากเดือน8ไป ก็เดี๋ยวจะได้พระยะสะสกุลบุตรได้
อืม
อะไรชฎิลสามพี่น้อง
อืม
หลังจากนั้นก็ไปเผยแผ่พระธรรมจนกระทั่ง วันมาฆมาสิจะพระมารวมกันเนี่ย ใช่ไหมพอวันมาฆะเดือน3เดือน3ปีหน้าพอเดือน3พวกก็จะกลับมารวมกัน
ค่ะ
1,250 รูป
มากันเลยไม่ได้นะ
เป็นพระอรหันต์มารวมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
ค่ะ
นั่นก็เป็นวันมาฆะ เป็นวันพระธรรมเกิดขึ้นนะเป็นวันพระธรรมนะฮะเพราะนี่ก็คือวันอาสาฬหบูชาถ้าในสังคมเราก็คือ
อืม อืม ค่ะ
เวียนเทียน ไหว้ทำบุญตักบาตรหรือประเพณีเรา
ค่ะ
ตักบาตรเวียนเทียนไหว้พระอะไรต่างๆอันนี้ไป ในสังคมเราเนี่ยเรามักจะจำ3วันนี้ได้แต่บางทีเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ ว่าทำไมนี่วันวิสาขะรู้อย่างเดียวว่าวันนี้คือวันหยุ
ค่ะ
ดราชการแล้วก็ไปกินเหล้าเมายากันต่างๆเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะวันเข้าพรรษาแล้ว
อ่า อันนั้นไม่ถูก ค่ะ
วันนี้ก็รีบกินกันเต็มที่เลยนะ
อ่า ก็จะต้องเข้าพรรษาวันพรุ่งนี้
แต่จริงเข้าพรรษากินดีกว่า
อื
เพราะเข้าพรรษาแค่3 เดือน
ค่ะ
ออกพรรษาตั้ง9 เดือน
ทีนี้ถามอาจารย์ อาจารย์ มองเห็นหรือว่าอาจารย์อยากให้เรียนพูดภาพรวมสังคมดีกว่านะคะในวันอาสาฬหบูชาเนี่ย อาจารย์มีคำแนะนำไหมคะหรือภาพที่อาจารย์มองเห็นอยากให้สังคมเดินไปยังไงหรือคนเราเนี่ยเดินยังไงใน
จริงๆวันพรุ่งนี้ มี เขา
พระพุทธศาสนาค่ะ
มีให้เราสำนึกให้เราระลึกนึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
ว่าถ้าวันนั้นพระเจ้าตัดสินใจไม่สอน ไม่สอน ไม่สอน ก็ไม่เกิด ศาสนาพุทธเกิดขึ้น
ปัญญาหรือศาสนาพุทธค่ะ
ศาสนาพุทธก็ไม่เกิดเพราะท่านไปองค์เดียวนะมาองค์เดียวแล้วไปองค์เดียวเลย วันแมนโชว์เลยไปเลยแต่เพราะท่านไม่ใช่ท่านยัง
ค่ะ
มีจิตเมตตา
ค่ะ
กรุณามุทิตาและก็อุเบกขาแผ่เมตตาไปยังชาวโลก
ค่ะ ค่ะ
ในที่สุดเราก็ได้รับผลนั้นนะ
ค่ะ
หลังจากพระเจ้าเนี่ยดับขันธปรินิพพานไปแล้วต้องขอบคุณอีกคนหนึ่งก็คือพระเจ้าอโศกมหาราช
ใครคะ อ๋อ
ที่เห็นฆ่าคนจำนวนมหาศาลแล้ว กลับจิตกลับใจได้เอาพระพุทธศาสนาเผยแผ่ไปทั่วโลกมันก็เลยมีผลต่อบ้านเรา
อืม
ศรีลังกาอะไรต่างๆเนี่ย นี่คือได้รับผลจากพระเจ้าอโศกมหาราชด้วยที่ศาสนาพุทธได้เข้ามาสู่ลาวเอเชียแล้วเขมรลาวยวนอะไรพวกนี้ได้ด้วย
ค่ะ อืม เห็นท่านอาจารย์ดิษฐ์กำลังสร้างเสาอโศกแล้วก็เจดีย์ปฐมมหาเจดีย์ภูผาสูงเห็นคุยอาจารย์เคยไปคุยไหมคะของพระมหาธีรนาถที่วัดป่าภูผาสูง
ตอนนี้ยังเงียบๆอยู่
คือถ้าเกิดเราขึ้นไปแต่ละคนนะคะอาจารย์ขึ้นไปตรงนั้นแล้วไปน้อมนำหรือไปร่วมบุญเนี่ยก็ได้เหมือนกันระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวกลับมาฟังอาจารย์หลักแก้วสักครู่นะคะ ค่ะกลับมาคุยกับอาจารย์หลักแก้วนะคะเราคุยในเรื่องของวันอาสาฬหบูชาไปแล้วนะคะซึ่งอาจารย์หลักแก้วคุยภาพรวมๆไปแล้วทีนี้เรามาคุยเรื่องขององค์พระพุทธเจ้าตอบปัญหาเทวดานะคะ เทวดาก็ตอบถามใน ปัญหาบอกว่าทูลถามพระองค์ท่านว่าอะไรเป็นสิ่งที่น่ารักอะไรเป็นสิ่งที่น่าเกลียดอะไรเป็นความเจ็บปวดที่น่าหวาดเสียวอะไรเป็นความบันเทิงอย่างสูงสุด พระพุทธองค์ตอบอย่างนี้ค่ะทรงตอบว่าความดีเป็นสิ่งที่น่ารักความชั่วเป็นสิ่งที่น่าเกลียดความรู้สึกชั่วเป็นความเจ็บปวดที่น่าหวาดเสียวความพ้นจากทุกข์เป็นความบันเทิงใจอย่างสูงสุด
บันเทิงของพระอริยะ
เป็นยังไงอาจารย์
บันเทิงก็คือ
ค่ะ
ไม่ต้องกลับมาเล่น
อ๋อก็คือท่านไปนิพพานหรือพระอริยะค่ะ
ดนตรี <laughs> เทวดาถามว่าอะไรเป็นสิ่งที่น่ารัก
อืม ค่ะ
นี่ถ้าปิดที่พระเจ้าตอบพระคนก็คงตอบกัน ผิดผิดถูกถูกกันเนี่ยอะไรสิ่งที่น่ารักผู้ชายก็บอกสาวๆ
ใช่ ค่ะ อืม
ถ้าสาวๆก็บอกหนุ่มๆ
<laughs> อันนี้มนุษย์ตอบที่ยังมีค่ะกิเลสค่ะ
มนุษย์ตอบ นะฮะพระเจ้าบอกความดีเป็นสิ่งที่น่ารัก
ค่ะ
เห็นไหม ตอบ
ความดี
ซึ่งอาจารย์ว่าคนอาจจะคิดไม่ถึงสิ่งที่น่ารักอาจจะเป็นหมาที่บ้านก็ได้แมวก็ได้
เออ
หรือว่าม้าแข่งก็
อะไรที่คิดไปเยอะมากเลยแต่อันนี้สรุปรวมแล้วเข้าใจเลยค่ะ
หรือปลาในตู้อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่พระเจ้าบอกความดีเป็นสิ่งที่น่ารักอาเบนลองนึกถึงหลักสิความดีเป็นสิ่งที่น่ารักไหม
ตอบแบบตรง ค่ะ
แล้วส่วนมากคนรู้ว่าความดีเป็นสิ่งที่น่ารักแต่คนก็ไม่รักความดี
น่ารัก
ถ้าทุกคนเนี่ยบอกความดีเป็นสิ่งที่น่ารักแล้วรักความดีเนี่ยโอ้โหมันจะคงจะร่มเย็นเป็นสุขนะเพราะมันไม่มีคนทำชั่วไง
จริงค่ะ ค่ะ
มันทำแต่ความดี เนี่ยรู้ว่าความดีดีแต่ไม่ทำดี รู้ว่าความชั่วไม่ดีแต่ชอบทำรู้ว่าสวรรค์อยากไปแต่
อืม
ทำชั่วมันจะไปสวรรค์ได้ไงมันตีตั๋วผิดไง
ค่ะ
<laughs> ตีรถไฟ
เออ
ตีตั๋วเครื่องบินจะไปขึ้นรถไฟ
ค่ะอันนั้น
นะ
ตีตั๋วผิด
ต่อมาอะไรเป็นสิ่งที่น่าเกลียด
ค่ะ
พระพุทธเจ้าบอกความชั่วเป็นสิ่งที่น่าเกลียด
ค่ะ
ความดีความชั่วมันเป็นเหมือนกับอะไรตรงกันข้าม
ที่จริงเขียน มันตรงกันข้าม
ต่อมาเทวดาทูลถามว่าอะไรเป็นความเจ็บปวดที่น่าหวาดเสียว
ค่ะ
พระพุทธเจ้าบอกความรู้สึกชั่วเป็นความเจ็บปวดที่น่าหวาดเสียวรู้สึกชั่ว
ค่ะ รู้สึกชั่ว
พอทำไปแล้วไงพอทำไปแล้วโอ้โหกูฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าคือทำไปแล้วเนี่ย มันหวาดเสียวไหมโอ้พอหวาดเสียวเสร็จแล้วทำไงส่วนใหญ่ฆ่าตัวตาย
ใช่
ฆ่าตัวตายนี้อะไรเกิดขึ้นรู้ไหม
อะไร
หนึ่งคุณต้องไปใช้กรรม
ค่ะฟังดีๆ
หลังจากฆ่าบุพการีไปแล้วหรือฆ่าคนตายไปแล้วสองฆ่าตัวเองตายเนี่ย
ค่ะ
ต้องเกิดใหม่แล้วก็ต้องฆ่าตัวตายอีกหลายสิบชาติเลย มันจะเป็นอย่างเงี้ยคนที่ฆ่าตัวตายมันจะฆ่าตัวตายบ่อยๆนี่เป็นกรรมที่จะต้องตอบโจทย์ตรงนี้อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องแก้ด้วยปัญญาอย่าไปแก้ด้วยอปัญญา
ค่ะ
สุดท้ายอะไรเป็นความบันเทิงอย่างสูงสุดพระเจ้าบอกความพ้นทุกข์เป็นความบันเทิงอย่างสูงสุด
ค่ะ
ความพ้นทุกข์ไง คือไม่ทุกข์แล้ว ที่เราเกิดเพราะเรามีทุกข์นะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไงอริยสัจสี่ ถ้าไม่มีทุกข์มันก็ไม่มีสมุทัยไงไม่ต้องแหละเพราะไม่มีสมุทัยมันก็ไม่มีทุกข์
ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ยจบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พระเจ้าตอบเนี่ยตรงที่สุดไม่ต้องไปคิดอ้อมโลกเลยตอบตรงเป๊ะตรงประเด็น
อืม ท่านอาจารย์คะแล้ววิธีเนี่ยเรียนถามอาจารย์เพราะอาจารย์บอกไว้ในช่วงที่เรื่องรู้สึก เทวดาเนี่ยถามเรื่องใครเป็นโจรผู้ร้ายทำอันตรายพระพุทธองค์ก็ตอบว่าคิดร้ายเนี่ยเป็นโจรที่ทำอันตรายคราวนี้ประเด็นเรียนถามอาจารย์ให้ข้อสังเกตไว้ดิฉันก็สนใจนะคะอาจารย์บอกว่าเวลา ปัญหาที่เทวดาถามหรือมนุษย์หรือปัญจวัคคีย์อะไรต่างๆเนี่ย และพระพุทธองค์ก็ตอบปัญหากับมนุษย์หรือสิ่งต่างๆที่ฉันเรียนไปเมื่อสักครู่เนี่ย จะได้ปัญญาอย่างไรอาจารย์บอกให้พิจารณาและน้อมเข้ามาเนี่ยคือต้องอ่านหรือต้องทำความเข้าใจหรือสกัดหรืออะไรยังไง
ประการแรกก็คือ
ค่ะค่ะอาจารย์มีหลักให้ไหมคะ
อยู่ที่บัว
อยู่ที่บัว
เป็นบัวประเภทไหนอ่ะ
ดิฉันพ้นน้ำแล้ว
ถ้าพ้นน้ำแล้วก็จะเข้าใจง่าย
อ๋อมันอยู่ที่ตัวเองด้วยอ๋อนี่เข้าใจเลยอาจารย์ตอบนี้
ตัวเอง ก็ เพราะว่าถ้า
เข้าใจเลย
พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าไอ้1 2 3ว่าพอไปวัดไปวาได้หนึ่งนี่
ค่ะอาจารย์
เบญจสังเกตเวลาพูดกับปัญจวัคคีย์เนี่ยสอนปัญจวัคคีย์ก็ไม่ต้องมีอุปมาอุปไมย
อืมเข้าใจละ
แต่ถ้าลองจากปัญจวัคคีย์เป็น สงฆ์ทั่วไปหรือเป็นมนุษย์ทั่วไปอาจจะมีอุปมาอุปไมยมีชาดกหน่อยถ้าเป็น
อ๋อ
พวกระดับ3แล้วไปไม่ไปแหล่แล้วเนี่ยอันนี้ต้องอุปมาอุปไมยและยกชาดกทั้งแม่น้ำทั้งห้ามา
อันนี้คือวิธีสอนของพระพุทธองค์ค่ะต้องมีการยก
วิธีสอนพระพุทธเจ้าแต่ว่าประเภทสุดท้ายไม่ต้องสอน
แล้วแต่บัวด้วยอ๋อเข้าใจละ
เพราะเปลืองน้ำลาย
นี่เข้าใจยัง
ไม่มีประโยชน์
แม่ถามคำถามนี้แล้วดิฉันเข้าใจหมดเลยนะคะท่านผู้ชมก็คงจะเข้าใจนะคะแล้วก็ไปเรียกว่าน้อมนำมาปฏิบัติด้วยนะคะขอบคุณที่ตามชมรายการนี้และอย่าลืมทำบุญนะคะวันนี้วันสำคัญของพระพุทธศาสนาพันเอกหลักแก้วมรสดทีมงานดิฉันลานะคะสวัสดีค่ะ
แผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดินหากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำลายกัน